ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวสายเปตอง วันนี้ก็มาอยู่ที่สนามนครรังสิตนะครับ ดูเปตองย่าน นครรังสิตนะครับ วันนี้ทีมจะน้อยไปหน่อยหน่อยนอกจาก สุดยอด กลุ่มฝีมืออีกกลุ่มหนึ่งเขาแห่กันไปที่สุโขทัยครับ เป็นชิงถ้วยพระราชทานตชดครับ เสร็จแล้วมาดูต่อนะครับ อันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเจ๊สั่งลุยสองกับชูบางใหญ่ทีม ที่สี่ไม่แน่ใจเอาชูบางใหญ่ก็แล้วกันนะครับ เพราะชูบางใหญ่ก็ส่งมาหลายทีมอยู่เหมือนเดิมวันนี้ เนี่ย จะเข้าได้กี่แต้มดูนะฮะโอ้โห ได้กี่แต้ม มือเข้าอาชีพนะฮะโค้งเข้าไป โค้งเข้าไปโอ้ยเตะเข้าเอาสองเอาสามได้จริงๆด้วยครับ สอง ทีมเจ๊สั่งลุยนำสามศูนย์แล้วนะครับตอนนี้ ดูนะครับลูกเข้าพี่จะยาจะขึ้นมา นี่เข้าสวย แข่งที่สุโขทัยครับตชดครับ นะครับพี่แตงหลุดครับตรงนี้ ตอนนี้ลมหนาวถึงกรุงเทพแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อคืนมารู้สึกหนาว ดูนะครับ พี่แตงเข้ามาลูกหนึ่งเข้าได้ไหม อ่าเปลี่ยนครับเปลี่ยนสวย
ตัวเอง เมียเขาบอกเล่นแต่เปตองไว้ก็อยู่บ้าน
ตั้งโอ้ยตรงนี้พี่บุญ มันตีลูก ตั้ง ตายครับโยนมาลูกนี้ขอแค่ในโซนว่าประมาณนั้นเปลี่ยนด้วยครับโอ้ยเปลี่ยนแบบไม่ให้ตีฮะพี่ยาย่า นะฮะอ่าดูนะครับ สั่งเข้าล่างไว้
เอาวันที่เจ็ดเล่นกับพี่
ป๊อบเลี้ยวออกหมดเลย ดูลูกเข้ามืออาชีพนี้ครับ เข้ามา แวบโอ้ยลูกนี้ก็หลุดเหมือนกันครับไปตรง โอ้ เข้าดีครับละเอียดด้วยเข้าอีกลูกนึงครับ ไปไหลเข้ามาไม่ถึงครับ อ่าดูนะครับ แต้มสามได้ไหมสามครับสามเท่าครับ <laughs> แทงเข้ามา โอ้ยเข้าไปต้องสวยมากเลยลง ป๊อกโอ้ยจอดแล้ว เตรียมตัว แทงมาโอ้ยเข้าไปตองงามแท้ พี่บุญเตรียมตีครับไปมาปั้ง ครับไล่มือตีสามลูก พี่ยาย่าต้องเข้าคุม ไม่กล้าตี
ไม่เหมือนผู้ชายคนนั้น
เพราะว่า อ้าวดูพี่ยาย่าลูดครับทำเข้าอีกลูกหนึ่งครับพี่ยาย่ามา
เราพลาด เราก็ต้องสู้อ่ะ
โอ้ เปลี่ยน ไปเด้งออก
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนใส่ลงมาแล้วออกจริงๆ
ดูพี่ยาย่าเข้ามาอีกลูกหนึ่งครับ ลูกนั้นคมสวยนะครับถึงไม่เปลี่ยนโอ้โหลูกนี้หลุดคมแล้ว
เออจะเตะ
คะแนนตอนนี้สามเท่า โอ้ลูกนี้ก็หลุดออกมา ใช่ ดูนะครับเหลือสามลูกจะทำได้กี่แต้มนะ มา โอ้ ลูกนี้ที่หนึ่งครับลูกนี้ที่หนึ่งครับ ดูครับจะเข้าแต้มสองได้หรือไม่ เออ เอาลูกนี้ออกหน่อย ดูนะครับพี่ดำจะเข้ามา แวบ สาม <laughs> ดูลูกเข้าพี่ดำ เข้าได้เข้าไปต้องดีครับ เออเออเออไม่ถึงครับลูกนี้เบาเข้ามา โอ้ยดึงลูกสวยมากเข้าสวยครับ พี่ยาย่าเข้ามาไหลแป๊บเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนในโซน อาจเปลี่ยน เอาวงไปแล้วเต็มตี ยกข้ามหัวมา ปั้ง เข้ามาครับ โอ้ยเข้าไปตองสวยจังเลย พี่ยาย่าจะทำยังไงครับดูนะ โอ้ถึงถึงลูกถึงเปลี่ยนโอ้โห จัดวงเตรียมตีฮะ เตรียมปล่อยลูกมา ใส่ ซัด ปิ้ง ได้อีกไหม อ่ารอดูนะครับ ไหนมาว้าถึงลูกถึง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 ไม่ถึงครับ มืออาชีพลอยมาโอ้ยหลุดแท็กไม่โดนบุญเตรียมเข้ามาใหม่ครับ นะลอยมาโอ้โหโว้โว้โว้เปลี่ยนด้วยครับ พี่ดำตีอีกลูกนึง ใช่ไหมบังตายได้หนึ่งแต้ม ลูกนี้จะเข้าหรือตีไม่แน่ใจตีลูกล่างนะ เทียบเปิดทางว่ายจอดสองแต้ม พี่แตงเข้ามา แวบอุ้ยดีด้วย สามแต้มเลยขณะนี้คะแนนหนีไปเป็นเก้าต่อสามชูบางใหญ่กับเจ๊สั่งลุยสองนะ ลูกนี้ก็สวยอยู่ครับแต่ไม่ถึงเข้ามาครับลูกนี้ อ้าวพี่ย่าย่า หลุดหรือเปลี่ยน พี่ย่าย่าจะเข้ามาอีกลูกนึงครับโอ้ยไม่ถึงเอ้ยเจียบโกครับเจียบโก ลูกนี้ตีจะสไลด์จอดด้วยนะครับดูลูกตีลูกนี้ อุ้ยตีเป้าอ่ะสักครู่พี่บุญตีแก่นออกไม่มีใครได้แต้มเลย ตีแก่นแม่นมากอะลูกนี้มาโอ้สวยมากครับพี่แตงเด้งเด้งเข้ามา เออเกือบ ลูกนี้พี่บูลจะตี จอดไม่จอด ดูนะครับพี่แตง เปลี่ยนลูกต่อลูกก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะอันนี้พี่แตงเข้ามาดีมาก ไปครับลูกนี้ อ้าวโอ้ยกาตีเป้า ชมต่อครับพี่บุญตีแก่นออกสองรอบนะครับเพราะว่าถ้าไม่ตีจะแพ้ลูกเสียเปรียบไปแล้ว แตงเข้ามา ลูกนี้ก็เข้าสวยครับ พี่ยาย่ามาอีกทีครับมาไหลมา นิ่มนิ่ม ในโซนแต่ก็หลุดครับ
พุ่งไว้พุ่งเนี่ย
มาดูนะครับ พี่ตีครับ ดูพี่แตงจะเข้ามาครับ เดินมาแป๊บลูกนี้หลุดแล้วครับ ให้เข้าอีกลูกหนึ่งนะครับพี่แตงนะ โอ้โหลูกนี้ก็หลุดอีกครับ ดำลอยมาบังโอ้ยตีจอดครับลูกนี้ ตอนนี้ทีมเจสั่งลุยฝาคามได้เปรียบลูกนะครับ ถ้าพี่ยาย่าเปลี่ยนได้ได้เปรียบตลอดนะครับ ลูกนี้พี่ดำจะตีตัดแต้มอย่างเดียว มาดูนะครับ เอามา บัง เกือบไม่โดนพี่ยาย่าเข้ามา ถ้าเปลี่ยนได้ได้เปรียบนะครับลุง พี่ดำตัดสินใจตีไล่ตัดแต้มตอนนี้ ไปปักโอ้ลูกสำคัญนะครับได้โอกาสเก็บแต้มฮะถ้าเก็บได้หมดก็จะเป็นหกต่อเก้า อุ้ย ลูกนี้เหมือนไม่ถึงครับ สองแต้มต่อเก้าแล้ว พี่ยาจะเข้ามา โอ้ลูกนี้เข้าสวยครับสวยสวยสวยลูกนี้ แต้ม เตรียมโยนครับ แค่เกาะในโซนแวบโอ้โหสวยครับลูกนี้ พี่ดำจะตีครับลูกนี้ตีเพื่อเปลี่ยน ดูนะฮะ เตรียมลอยมา ซัดเปี้ยง เต็มเม็ดดีปล่อยลูกมาโอ้โห เข้าสวยมากลูกนี้ เขาก็ยังเข้าเปลี่ยนนะฮะ ครับ ตีอีกลูกนึงครับเตรียมลอยมาอุ้ยลูกนี้เบี้ยวอะเลยนะครับ ไม่รู้จะตีลูกหรือตีแก่นดูครับ ยังลูกอยู่ครับได้ลูกตีจอดครับเข้ามาครับถ้าเปลี่ยนได้ลูกนี้ได้เปรียบนะครับ โอ้โห เปลี่ยนสามลูกเลยอะ สั่งพี่แตงตี เหมือนให้ตีลูกหนึ่งครับเพราะว่าลูกเหลือเกินอยู่โอ้ ลูกเมื่อกี้ไม่เดินครับเหลือลูกสามลูกเต็มมือเลยเมื่อกี้ ไม่แน่ใจว่าตีครับ จะตีกลางให้ช็อตนะได้เปรียบนะครับถ้าโดนปุ๊บโอ้ยออกลูกเดียว ดูนะครับเข้ามาอีกลูกนึง เข้ามาป๊อบให้พี่แตงตีโอ้ ลูกชี้ได้หนึ่งเสียหนึ่งก็อยู่ที่ลูกนี้ครับ อ่าสมาธิแต่งหน้า ว้า สองเลย คะแนนไล่มาเจ็ดต่อเก้าแล้วนะครับนะฟาดเข้าดีครับพี่แม่ นะ เจ็ดสิบปีคนนี้หกสิบสาม ยังไม่แก่สักคนเลยไม่ต้อง พี่ดำพี่ดำจะมาตีนะครับ เตรียมตีปั้งจอดห่างๆครับ มาโอ้ โหโว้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  จะให้ขี่ถ้าแกนเหลี่ยมนี้ขี่แกนแล้วเนี่ย <laughs> ดูนะครับ พี่ดำลอยมาปั้งตายครับครับถ้าพี่ยาย่าเข้าเปลี่ยนอีกลูกนี้ได้เปรียบโอ้ แต่หลุดหน่อยอยู่ครับ ลูกนี้ได้เปรียบลูกก็จริงนะครับแต่ขยายโซนแต่ถ้าพี่แตงเข้าเปลี่ยนจะอาจจะนะครับโหลเปลี่ยนลูกนี้เปลี่ยนครับ โอ้ยเข้าเข้าเข้า นึกว่าพี่จะตี มือเข้าอาชีพโอ้ยหลุดเฉย พี่ไป
ข้อมือตี
บุญจะเข้ามา อันนี้มือเข้าอาชีพแล้วปั้ง
สวยสวย
โอ้ยไม่ไม่ชนพี่ รู้จักลูกได้เปรียบเสียเปรียบแล้วพี่เขาไม่ตีแต่ทีแรก
ไม่ตีแล้ว
ตอนนี้ตีแก่นไม่ได้อะไรไม่ได้แล้วนะครับ เข้ามาเปลี่ยนครับโอ้โห ดูนะครับเปตองลูกนี้จะเจมหรือไม่อยู่ที่ลูกนี้ด้วยนะครับถ้าพี่ดำตีถูกจะได้หนึ่งทันที
นะครับรอบนี้นะครับรอบนี้เหลืออยู่สิบสอง
ปั้งโอ้ย ไม่ได้โจรเลยอ่ะ อาศัยตีจอดนะ แหม ว้าว อ๋อจะสวยเข้ากล้องแล้วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
แหมั
บ เล่นกับสาวสวยอย่างเงี้ยแหละ
นี่นี่นี่หกสิบสามครับใครอยากเด็กอยากสาวให้มาเล่นเปตองครับ
โอ้โหอย่าพูดอายุดิอย่าพูดอายุสิ
คนนั้นเจ็ดสิบเลยครับ
สวยนะนั่นน่ะ
เชื่อได้เลยถ้าไม่เล่นเปตองไอ้แจงน้ำเหงือกครับ
บอกด้วยคนนั้นน่ะทีมชาติเปล่าอ่ะปิดหน้าปิดตา
<laughs>
เราทีมที่อะไรครับ